เดี๋ยววันนี้จะพาไปกินบุฟเฟ่ต์โรงแรมใจกลางพัทยาหัวละไม่ถึงพันแถมยังไม่จำกัดเวลากินได้ไม่อั้นนั่งยาวๆไปเลยจ้าซึ่งที่เรามากินบุฟเฟ่ต์อันเนี้ยเขาจัดเป็นธีมด้วยนะ แต่ว่าจะเป็นธีมอะไรเดี๋ยวไปดูกัน ซึ่งที่เรามากินวันนี้อยู่ที่โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์พัทยานะคะ ชั้น F ห้องอาหาร Waves and Wind เข้ามาก็คือเลิศใหญ่โตมากถ้านั่งริมหน้าต่างก็จะเห็นวิวพัทยาแบบนี้เลย แล้วบอกเลยนะคะว่าวันนี้ฉันเตรียมท้องมาพร้อมกับการกินบุฟเฟ่ต์มาก หลักๆ แล้วที่นี่เขาจะเป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะคะ ก็จะมีทั้งอาหารไทยฝรั่งญี่ปุ่นและก็จีนนิดหน่อย ใครที่ชอบกินอาหารหลากหลายเนี่ยเหมาะมาก แต่ขออนุญาตบอก trick นะคะ เวลาที่มากินบุฟเฟ่ต์แบบเนี้ยให้พกเพื่อนมาเยอะๆ เราจะได้ช่วยกันตักช่วยกันกินอย่างละเล็กอย่างละน้อย หรือถ้าเรากินไม่หมดเนี่ยจะได้มีเพื่อนช่วยรับผิดชอบด้วย โซนนี้จะเป็นโซนอาหารฝรั่งนะคะ มีพิซซ่าให้เลือกหลายหน้ามาก ซุปต่างๆ แล้วก็ขนมปังนานาชนิดเขาก็มีนะคะ พอจะเดาธีมกันได้ไหมธีมที่เขาจัดก็จะเป็นธีมตลาดนาเกลือสไตล์ street food แต่ cheese lover อย่างเรา love โซนนี้มากๆ เขามีชีสให้เราจัด cheese board ด้วยแก บอกเลยนะคะว่า happy ดีดาไม่ไหวสายญี่ปุ่นซูชิซาชิมิเข้ามาแล้วรีบเดินมาตรงนี้ด้วย เขาก็จะมีซูชิมาคอยปั้น shape ให้ดูกันที่บาร์เลยยำแซลมอนแซ่บๆแบบคนไทยเราเขาก็มีนะคะ หรือถ้าใครอยากเพิ่มโปรตีนมาตรงนี้เลยค่ะแซลมอนอบกับสเต็กเนื้อเขาก็จะเอากระทะมาย่างบนสเต็กให้เราแล้วก็ราดซอสเกรวี่ให้ฉ่ำๆแต่เราสายอาหารไทยค่ะยืนรอก๋วยเตี๋ยวไก่แป๊บนี่แล้วตรงนี้คือโซนที่เขาจัดธีมตลาดนาเกลือค่ะ ก็จะมีพวก street food บาร์บีคิวสไตล์ไทยๆมีลูกชิ้นปิ้งกับแจงลอนด้วยอ่ะแต่ที่เลิศกว่าคือเขาเอามาปิ้งให้กับเนยค่ะน้ำจิ้มลูกชิ้นก็คือตลาดนัดนาเกลือสุดๆน้ำจิ้มมะขามซีฟู้ด feel อาหารทะเลพื้นบ้านเขาก็มีนะคะหมึกผัดไข่เค็มปูผัดผงกะหรี่กุ้งทอดพริกเกลือ ก่อนจะไปนั่งกินนะคะ ขอแวะไปดูโซนของหวานนิดนึงแกคือมันอลังการเวอร์มีตั้งแต่crème brûlée สังขยาน้ำแข็งใสกล้วยบวชชีขนมไทยต่างๆ ขนมเบื้องก็มีอ่ะวนเตาลงวนแป้งกันให้เห็นสดๆแบบนี้เลยค่ะแต่ถ้าฉันเป็นชาวต่างชาติฉันจะ love ตรงนี้มากโซนข้าวเหนียวมะม่วงแล้วนี่รสผลไม้ก็มา มากินกันดีกว่าเดินตามล่าของกินซะเหนื่อยเลยที่เราพาไปดูคือแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะเพราะเขามีอาหารอื่นๆอีกเพียบรสชาติอาหารของที่เนี่ยดีเลยนะอร่อยและที่สำคัญวัตถุดิบโอเคอาหารร้อนๆเกือบทุกจานเลยค่ะในส่วนของซาชิมิซูชิอะไรก็สดเลยนะบอกเลยว่ามื้อนี้ฉันกินไปเยอะมาก happy สุดๆที่เรามากินนี้นะคะ หัวละ 750 ไม่จำกัดเวลาเขาจะมีบุฟเฟ่ต์แบบเนี้ยแค่วันเสาร์เท่านั้นนะคะ6โมงเย็นถึง4ทุ่มนั่งกินกันยาวๆไปเลยค่ะใครที่อยากกินนะคะ ลองกด add ดูชื่อใครขึ้นคนแรกอาจจะเป็นคนพาคุณมาเลี้ยงก็ได้นะ ฝากกดไลค์กด save กดแชร์แท็กชวน the gang และตามมากินกันได้เลยค่ะ